สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาสอนทำมาโครบอทกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เราไปที่ตั้งค่า hotkey ก่อนเลยครับ Pick up สำหรับตั้งค่าให้มันเก็บไอเทมนะครับ ปกติ Pick up ของเราจะเป็นตัว Space Bar นะครับ ให้ตั้งค่าเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช้ที่ไม่ใช่อักษรพิเศษ คือปุ่มกดพิเศษ เช่น Shift Control Function และอื่นๆนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับ Auto Target นะครับ คือ ปุ่ม กดสำหรับเลือกตีมอนนะครับ โดย Auto ให้เลือกตัวมอน มอน มอน auto ครับ พูดง่ายๆ คือปกติมันจะเป็นปุ่ม Tab นะครับ ให้ตั้งค่าเป็นตัวอะไรก็ได้ สำหรับผมใช้ตัว E นะครับ ต่อมาตัว Auto Attack ของเรามันจะเป็นตัว W อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปแก้มันนะครับ สำหรับปุ่มกดอีกตัวนะครับ ที่เราจะต้องมาแก้ไขมันคือ Turn Quick Slot นะครับ หรือเรียกง่ายๆคือ ปุ่มสลับแถบบาร์ข้างบนนะครับ นะครับ สังเกตตรงเลขนี้ คือเมื่อเรากดแล้วมันจะสลับไปเองนะครับสำหรับการวางไอเทมหรือ skill นะครับ ให้วางเรียงตามนี้เลยนะครับ ส่วนปุ่ม เก้า และ ศูนย์ ให้ใส่เป็น buff นะครับ ส่วนใหญ่ที่ใส่เป็น buff มันจะ buff ได้เฉพาะ เป็น buff ที่ไม่ต้อง ไม่ต้อง เป็น buff ที่กดเลยนะครับ ไม่ใช่เป็น buff ที่กดแล้วเลือกตัวนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับช่องแรกให้ใส่เป็นช่อง skill นะครับ คือแนะนำให้ใส่ตามผมเลยก็ได้นะครับ สอง สาม โอเคนะครับ ตอนนี้ เรา จะมาดูตัวโปรแกรม เราจะใช้โปรแกรม Data Network นะครับ ให้กดที่ Yes แล้วมันจะให้ เราใส่ตัวเลือกขึ้นมานะครับ ตัวแรกให้ใส่เป็นศูนย์นะครับ ศูนย์ E W ดูตาม ดูตามนะครับ E W ศูนย์คือบัฟ E คือเลือกมอนที่เราจะโจมตี W คือตัวตีมอนนะครับ จากนั้นใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และตัวสุดท้าย ให้ใส่เป็นตัว F นะครับ โอเค จากนั้น เราไปลองกัน โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราจะมาเริ่ม ทำงาน ปุ่ม ให้มันโจมตีมอนเลยนะครับ เราก็แค่กดโอเค แล้วก็คลิกที่ตัวเกม จากนั้นก็มันก็จะตีมอนอัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ขอบคุณที่เสียเวลาในการรับชมนะครับ ส่วนเรื่องปั๊มออโต้นะครับ ให้เราสำหรับการทำงานของโปรแกรมนี้นะครับ เราจะหยุดการทำงานนะครับ หลายๆ เราจะหยุดการทำงานคือให้กดปุ่ม เอฟ สิบ นะครับ เพื่อหยุดการทำงานแล้วก็ปุ่ม เอฟ สิบ นะครับ มันจะหยุด หยุดและเป็นปุ่มเริ่มการทำงานนะครับสำหรับเราจะออกจากโปรแกรมยังไงนะครับ คือ เอฟ สิบเอ็ด เป็นปุ่มออกจากการทำงานของโปรแกรมนะครับ สำหรับใครมีข้อสงสัยนะครับ ให้ถามให้ถามผมได้ในทอล์กเลยนะครับสำหรับคนที่ถามว่าปั๊มออโต้นะครับ จะทำยังไงนะครับ เราก็แค่เอา Target Auto นะครับ ออกนะครับ แล้วก็ปุ่มโจมตีมอนออกนะครับ ให้ใส่เป็นเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ แล้วก็กดปุ่มแล้วก็สุดท้ายปุ่ม Turn Quick Slot นะครับ ของผมเป็นตัว F นะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับสำหรับการจะใช้มาโครปั๊มออโต้นะครับ ผมแนะนำว่าต้องกดเริ่มและหยุดบ่อยๆนะครับ ขอบคุณที่เสียเวลารับฟังอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ